ตั้งก่อนเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เมื่อรถยนต์มาจากทางหนองตำลึงจะไปบ้านเก่าเนี่ยมันมองไม่เห็น
เวลารถไฟมาเราก็ต้องหยุดก่อนอย่างเงี้ย
เกิดอุบัติเหตุเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณว่าต้องหยุด
กรมทางหลวงชนบทได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนก็ได้ดำเนินการสำรวจออกแบบเพื่อแก้ไขปัญหาประกอบกับพื้นที่บริเวณโดยรอบมีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่นพื้นที่ด้านในของเส้นทางมีนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครทำให้การจราจรต่อวันเนี่ยสูงมากในเส้นทางสายนี้ กรมทางหลวงชนบทก็ได้ดำเนินการออกแบบเป็นสะพานข้ามจุดตัดทางรถไฟโดยเป็นโครงสร้างคอนกรีตอัดแรงรูปกล่อง ผิวจราจรกว้าง 9 เมตร ช่วงสแปน 35 ความยาวทั้งสิ้นของสะพาน 360 เมตร เพื่อแก้ปัญหาจุดตัดทางรถไฟกับถนนชบ 3022 บ้านเก่า อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี สะพานข้ามทางรถไฟณจุดนี้จะช่วยสนับสนุนระบบโลจิสติกส์ของประเทศด้วยแนวเส้นทางรถไฟสายภาคตะวันออกที่จุดตัดผ่านเนี่ยเป็นเส้นทางที่ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์จากท่าเทียบเรือแหลมฉบังจำนวนรถไฟที่วิ่งผ่านณจุดตัดนี้วันละประมาณ 84 ขบวน
เมื่อสะพานนี้สร้างขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ลดอุบัติเหตุ
การสัญจรดีขึ้นเดินทางสะดวกสบายขึ้นครับ
ชุมชนหนองตำลึงก็มีความเจริญขึ้น
ประชาชนในบริเวณพื้นที่และพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมสามารถเดินทางด้วยความปลอดภัยรวดเร็วไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ขอบคุณกรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมที่ว่ามาสร้างสะพานนี้ให้เพื่อความสะดวกแก่ชาวบ้านและพี่น้องใกล้เคียง